โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว MotoRival กันอีกครั้งนะครับตอนนี้อยู่กับผมจอห์น MotoRival กันอีกเช่นเคยแล้วก็ใน week นี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อีกหนึ่งคันนะครับที่เพิ่งมีการเปิดตัวในประเทศไทยของเราไป เมื่อไม่นานนักก่อนหน้านี้นั่นก็คือตัว GPX Drone สี่ วาล์วนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับใคร มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าตัว GPX Drone สองพันยี่สิบสอง มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ โอเคครับก็ในส่วนของตัว drone สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าให้พูดตามตรงเลยนะ ตัว drone สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะมีชุด fairing นะครับแล้วก็เปลือกนอกเนี่ยคล้ายเดิมทุกอย่างนะครับแทบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดีไซน์รอบคันที่เน้นในเรื่องของเส้นสายความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับเป็นหลักจนชนิดที่ว่า ในคู่แข่งที่เป็นพรีเมียมสกูตเตอร์ด้วยกันเนี่ยไม่มีใครดูดุดันเท่ามันแล้วนะครับแล้วก็จุดเด่นที่เป็นแบบชัดๆก็คือในส่วนของไฟหน้านะครับที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว drone ก็คือไฟหน้า แอล อี ดี ที่จะเป็นแบบแถบเส้นตัว Y ตรงนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวชิ้น fairing ด้านข้างพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแถบไฟเลี้ยวก็ยังเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิม นะครับ ชุดล้อ ก็ยังคล้ายเดิมอยู่นะครับเป็นลายเดิมแต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนวัสดุต่างๆจะดีขึ้นนะครับจานเบรกก็ยังเป็นจานเบรกไซส์เดิมนะครับ นี่ เห็นไหมรอบคันทุกอย่างยังคล้ายเดิมทั้งหมดนะครับโลโก้ drone ก็ยังเป็นโลโก้แบบสามมิตินะครับ พวกไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้ายที่ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับก็คือยังเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่มีเส้นตัว Y แล้วก็จะเป็นรมดำนิดๆนะครับก็จะดูดุดันหน่อยๆนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆ เอ่อเจอรถ drone ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วสงสัยว่าเฮ้ยมัน แล้วจะรู้ได้ไงว่า drone ปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะมันต่างจากเดิมยังไงนะครับหลักๆเลยก็คือดูเรื่องของชุดสีนะครับเพราะว่า ถ้าใครจำได้ตัว drone เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นชุดสี แดงเทาแลมโบแล้วก็ สีดำนะครับสีดำประมาณนี้ แล้วก็แดงอ่ะแดงที่ว่ามันจะเป็นแดงออกแป๊ดๆหน่อยนะครับแต่ว่าในตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสีแดงอ่ะมันจะเปลี่ยนใหม่มันจะเป็นสีแดงออกหม่นๆนิดนึงซึ่ง มันจะดูหรูหรามากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสีนี้ที่เป็นสีโปรโมทซึ่งก็คือตัวรถ drone สีขาวนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นสีส้ม นะครับแล้วก็จะมีสีดำแดงแล้วก็จะมีสีพิเศษที่เป็นสีจำไม่ได้สี Special Edition นะครับมันจะออกเหลือบๆนิดนึงมันจะเหลือบๆคล้ายๆชิ้นส่วนตรงเนี้ย นะครับอันนั้นจะเป็นสี Special นะครับซึ่งมันก็จะมีประมาณอยู่ห้าสีนะครับตัวใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็คือสีโปรโมทแล้วก็นอกจากชุดสีให้สังเกตอีกจุดหนึ่ง ก็คือตรงนี้ นะครับ คือสติกเกอร์ของเขาอ่ะมันยังจะเขียนอยู่เหมือนเดิมแหละว่า Cybertrek นะครับ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นคอนเซปต์ การออกแบบของตัวสกูตเตอร์รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเห็นสติกเกอร์สี่วาล์วตรงนี้นะครับ จะเห็นสติกเกอร์คำว่าสี่วาล์วซึ่งบ่งบอกว่า เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย มันได้รับการปรับปรุงใหม่นะครับ มันได้รับการปรับปรุงใหม่ก็คือให้มีการเพิ่ม จากเดิมเนี่ยเครื่องยนต์ของเขามันจะเป็นบล็อกสองวาล์ว single overhead camshaft นะครับ คราวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นสี่วาล์ว double เอ่อ single overhead camshaft นั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ double นะ แต่ถ้าดูโดยผิวเผินเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน ในเรื่องของชิ้นส่วนภายนอกเท่าไหร่ท่อไอเสียก็ยังมีหน้าตาคล้ายเดิมอยู่ แต่ถ้าให้พูดโดยคร่าวๆนะครับ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ช่วงชักขนาดกระบอกสูบเท่าเดิมเลย แต่ว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของชุดกล่อง อี ซี ยู นะครับ ปรับปรุงทางเดินอากาศใหม่ ปรับปรุง ระบบส่งกำลังใหม่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าฝาสูบของเขาอ่ะนั่นแหละอย่างที่บอกมันมีการปรับใหม่ให้เป็นแบบสี่วาล์วนะครับ ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ย เอ่อเหมือนมันจะเป็นสี่วาล์วที่ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเพิ่งจะซื้อตัวสองวาล์วไปนะครับ หรือซื้อไปนานแล้ว แล้วอยากจะเอาเป็นสี่วาล์วก็น่าจะทำได้อยู่ เพราะอย่างที่บอกว่าในเรื่องของ เอ่อ ขนาดความจุเครื่องยนต์กระบอกสูบช่วงชักอะไรพวกนี้เท่าเดิมหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสับเปลี่ยนอะไรพวกนี้คิดว่าทำได้นะครับ คิดว่าน่าจะทำได้ แล้วก็เท่าที่ทราบก็อย่างที่บอกว่าไอ้พวก ระบบส่งกำลังเนี่ยเขาก็มีการปรับใหม่ด้วยเช่นกันเพื่อให้รถมันออกตัวดีขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคย ดู รีวิวของ MotoRival นะครับ ที่เป็นรีวิวตัว drone อ่ะก็จะทราบกันดีว่าผมเคย บอกไปอยู่นิดนึงว่า เอ่อโอเค แรงปลายของมันอ่ะดีมากนะครับ แรงปลายของมันดีมาก แต่ว่าแรงต้นของมันอ่ะค่อนข้างจะเหนื่อยไปสักนิดนึง ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันถูกปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้น ก็ไว้เดี๋ยวผม ได้รถทดสอบมารีวิวอีกทีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่ามันดีขึ้นขนาดไหน ส่วนความเร็วปลายก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อีกครั้งนะครับว่าเราได้เคยทดสอบ top speed ของมันไปแล้วนะครับ ซึ่ง ตัว drone เนี่ยอย่างที่รู้ว่า มันถือเป็นรถสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ที่เร็วที่สุดเท่าที่ทีมงาน MotoRival เคยทดสอบมา ซึ่งคนทดสอบก็คือผมเองนะครับจอห์น MotoRival นี่แหละเป็นคนทดสอบเองตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักก็เก้าสิบโลนะครับแต่ว่า เจ้า drone เนี่ยกลับสามารถ วิ่งขึ้นไปจนแตะหลักหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับในการทดสอบครั้งนั้น นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นแค่สองวาล์วอยู่เลยนะครับคราวนี้เนี่ยพอเป็นสี่วาล์วแล้วเขาบอกว่ามันแรงขึ้นทั้งแรงต้นแล้วก็แรงปลายแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าได้ลองขี่จริงแล้ว มันจะทำลายสถิติเดิมของตัวเองหรือไม่นะครับซึ่งถ้าทำลายได้แน่นอนว่ามันก็จะขึ้นแท่นเป็น สกูตเตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบที่เร็วที่สุดเท่าที่ MotoRival ทดสอบกันมาต่อไปอีกนะครับ ส่วนราคาตัว drone เนี่ย เท่าที่ทราบนะครับทั้งสามรุ่นนะครับก็คือที่เป็นรุ่น ธรรมดาที่จะไม่มีกุญแจ keyless นะครับเนี่ยเห็นไหม อ่า คือพวกหน้าจออะไรพวกนี้ทั้งสามรุ่นที่เป็น standard หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิตอลอะไรโลโก้อะไรพวกนี้ชุดส่งชุดสีเนี่ย มันก็แทบจะเหมือนกันทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆเลยนะก็คือตัว standard มันจะ ได้กุญแจธรรมดานะครับที่เป็นกุญแจบิดธรรมดาจะไม่ได้แบบ keyless แบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ตัวนั้นก็จะเป็นสีดำส้ม นะครับแล้วก็ที่เป็นตัว keyless ก็คือจะเป็นตัวสีขาวสีส้มสีแดงพวกนี้ก็จะได้ keyless ขึ้นมาแล้วก็จะมีตัว special นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อต้นคลิปแล้วว่า สีมันยังเป็นสีเหลือบเหมือนเดิมอยู่ ทั้งสามรุ่นเนี่ยจะบวกราคาเพิ่มขึ้นจาก ตัว drone หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สามพัน บาทนะครับประมาณ สามพัน บาทตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่น ปลายปลาย เจ็ดพัน ต้นๆประมาณนี้นะครับก็ยังถือว่าถูกอยู่ดีนะถ้าเทียบกับพวก สปอร์ตไม่ใช่ดิพวกสกูตเตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบรุ่นอื่นเพราะว่าพวกนั้นอ่ะมันจะแตะหลัก แปดหมื่น เก้าหมื่น แล้วนะครับ ก็จริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าตัวทีม MotoRival น่าจะได้รถมารีวิวในเร็วนี้แหละนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันตอนนี้เนี่ยแค่พามาพรีวิวก่อนนะครับว่ารถคันจริงมันเป็นอย่างไรก็ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือ body ภายนอกอ่ะยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แทบทุกอย่างยกเว้นแค่ลวดลายกับเฉดสีนิดหน่อยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกเครื่องยนต์อ่ะเขาบอกว่ามันดีขึ้นมากผมก็ยังไม่ได้ลองไว้เดี๋ยวถ้าลองแล้วจะมาบอกอีกที นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกด following กด see first ไปด้วยนะครับในส่วนของ YouTube Channel ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ให้เราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณทางเอ่อ จี พี เอ็กซ์ ตากสินสิบแปดนะครับที่เอื้อเฟื้อตัวรถแล้วก็สถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะครับขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าเราพยายามหารถมาถ่ายให้เพื่อนๆเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสสักทีแล้วก็เพิ่งจะมาได้ของทาง จี พี เอ็กซ์ ตากสินต้องขอบคุณมากๆใครที่อยู่บริเวณนี้ก็มาดูรถคันจริงได้นะครับคันอื่นก็มีนะครับขายของหน่อยละกันตอนนี้ผมจอห์น MotoRival ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ แล้วไว้ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ